สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอตัว Fortuner Leader S นะครับ ตัวนี้แต่งเต็ม GR Sport รอบคันนะ ได้ไฟก้างปลาแบบนี้ด้วยนะครับผมไฟก้างปลาสวยแบบนี้เลยนะครับ ตัวอักษร Fortuner ติดให้แบบนี้โลโก้แก้วแบบนี้นะครับผมกระจังหน้าแบบ GR Sport แบบนี้ติดโลโก้ GR Sport นะครับ ตัวเขี้ยวครอบอ่าไฟตัดหมอกสีดำเงาแบบนี้นะครับผมอ่า คิ้วล้อแบบนี้นะครับผมสีดำเงาแบบ GR Sport เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นยางเดิมนะครับ ติดรถมาเป็นของ Dunlop แล้วก็ล้อขอบ ยี่สิบ นะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำเงานะครับผม กันสาดตัวนี้ติดให้ใหม่นะครับผมเป็นของ GR Sport นะครับ ตัวนี้แต่งเพิ่มให้นะครับ เป็นสีดำนะครับ มือจับสีดำเงาแบบนี้นะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ ติด diffuser ด้านล่างให้นะครับ เนี่ยเป็นลิ้นหลังนะครับ ผมสีดำเงาแบบนี้นะ กรอบป้ายเป็นของ GR Sport นะครับ โลโก้ติด GR Sport นะครับผม โลโก้แก้วนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมคุณลูกค้า ด้านในนะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเลือกลายได้เลือกสีได้เนอะตัวนี้เป็นแบบ GR Sport นะครับผมนี่โลโก้ GR Sport ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับผมอ่า ถ้าหากว่าใครสนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า ห้า ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผมสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ